โอเคครับผมก็ขอสวัสดีกันก่อนเลย ผมจอห์นจอห์นกันนะครับผม ตอนนี้อยู่ในช่องสล็อตแตก สแลดตอด โอเคครับผมก็ ผมจะมาฝากเงินให้ดูแล้วกันไปง่ายๆ ก็ผมฝากทิ้งไว้ห้าร้อยนะครับ เดี๋ยวผมใส่เวลาแล้วก็ sleep แป๊บหนึ่งนะครับผม นะ มาฝากให้ดูนะครับว่าระบบฝากถอนเขา เร็วแค่ไหนนะครับผม ก็น่าจะเร็วแหละเขา เขาบอกว่า อะไรวะ ถอนก็ออโต้ฝากก็ออโต้อย่างนี้นะ ก็ไม่ต้องทำอะไรเลย แค่กด ทำรายการหน้าเว็บ ไม่ต้องทักไปหาใครอย่างนี้ครับ ก็เข้าแล้วทุกวันนี้นะ เว็บ เว็บใหม่ๆเขาจะเป็นแบบนี้กันแล้วนะครับผมก็ โอเคไงเงินเข้าแล้ว เข้าแล้วได้ยินเสียงแล้ว โอเคมาครับผมก็วันนี้ ห้าร้อยบาทในความเป็นจริงที่ทุกคนจะเล่นกันนะครับผมก็จะพยายามเติมเงินที่มัน สมเหตุสมผลแล้วกัน ถึงเงินผมจะมีเป็นร้อยล้านพันล้าน ผมก็จะเติมให้มันสมเหตุสมผลให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับผมว่าเออเราเล่น เงินจริงๆเราก็จะเล่นประมาณนี้แหละ ก็วันนี้จะไปเล่นเกมของ อันเนี้ยอะไรอะ เอ่อ Pragmatic Play เออ ครับผมก็เป็นเกมที่ ไม่มีทุกเว็บนะ บางเว็บก็ไม่มีนะเกมนี้ เกมนี้ bet ต่ำสุดได้ที่หกบาท ก็ ก็ bet หกบาทแหละ เออ พอดีแล้วครับผมกับทุนห้าร้อยนะ สำหรับเกมนี้ผมเคยดูเขาเล่นเหมือนกัน อ่ะ สีส้มมา ก็มันจะเป็นแนว เอ่อ ถ้าหมุนธรรมดานะ ที่ไม่ซื้อนะ ก็จะ เนี่ย ถ้าตรง ตรงที่เป็นสีสีเนี่ยมันมีรายจ่าย มันก็จะเก็บมานะครับ เก็บมาตรงนี้แหละ มีไหม ไม่มี เออ มันก็จะเก็บมาตรงนี้ เราก็จะได้เป็นฟิวเจอร์พิเศษของมันนะ เข้าใจง่ายๆ อื้อ เดี๋ยวมันก็มี คิดว่านะ ยัง อ่า ได้สีม่วง เกมนี้มีฟรีสปินซื้อได้นะครับผม ซื้อ ซื้อฟรีเกมได้ แต่ว่าไม่มีเงินนะครับผม เงินไม่พอนะ อืม มันไม่เข้าฟิวเจอร์ให้ผมเลยอะ อ๋อ เข้าไหม ไม่เข้า เข้าไหม ไม่เข้า ขอเร่งหน่อยนะ ไม่เอาอะ อยากให้เห็นฟรีเกมนะ แต่ว่าไม่มี ไม่ได้เอาตังมาเพื่อซื้อนะครับผม ก็ไม่รู้จะให้เห็นได้ยังไง ถ้ามันไม่ฟุก ปั่นจนเข้านะ ก็เก็บตัวนี้ครบนะครับผม มันถึงจะเข้าฟรีเกมให้นะ แต่ตอนนี้ไม่มีวี่แววเลย ไม่มีเลย โอ้ เงียบๆแบบนี้แหละ ของดีนะครับผม กดแม่งเร็วๆเลย เกินไป เกมนี้เขาเหมาะสำหรับซื้อปะ ไม่รู้อ่ะ อืม ไม่เข้าเลยอ่ะ ฟิวเจอร์พิเศษก็ไม่เห็นเลย ไม่เห็นเลยแบบไม่เห็นเลยอ่ะ ไม่เข้าก็ไม่ดูอ่ะ <coughs> อ่ะ มาแล้ว ก็ได้เป็นสีส้ม สีส้มเป็นตัวอะไร อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ เปลี่ยนให้ โอ้โห ไม่มี กว่าจะเข้าให้นะ สีม่วงมา น่าเบื่อ เอามาสองเหรอ โอ้ยมาตัวเดียว โอ้ย เปลี่ยน Y นะ บุ้ม ได้เป็นสีแดง สีแดงเป็น อะไรอ่ะ เออ อย่างนั้นหน่อย สิบสองบาท ถุย ก็ไม่ได้ฟรีเกม อ้าว อ้าว ค้างเฉย โอ้โห สีส้มอยู่ อ่ะ ไหลเฉย โอ้ย อ่ะได้สีเขียวมานะ สีฟ้าด้วย เอาดิ เอาแล้วไง ก็มีลุ้นขึ้นมานิดนึงนะทุกคน เออ เปลี่ยนให้รอบนึง สวยดิ มีอันนี้อยู่นะ เออ มี มีตรงนี้มีไหม ไม่มี อ๋อ มีสีแดงเห็นไหม เอาไปดิ เอาไปดิ อ๋อหมด ผมต้องการฟรีเกม ผมไม่ได้ต้องการให้มันเข้าแบบนี้นะทุกคน ตอนนี้เราผ่านมาครึ่งทางแล้วครับผม มันเริ่มมีอะไรขึ้นมาแล้ว เริ่มเริ่มแล้ว เริ่มเข้าขึ้นมานิดนึง อ๋อดูข้างๆกันเลยตั้งเยอะ แต่มันไม่ออกนะ มันออก อืม เออ มันไม่ได้ออกแถวแถวที่มันเป็นนะทุกคน ทุกคนสังเกตดูนะ เนี่ยมันจะมาออกโซนที่มันไม่อยู่ใกล้กับพวกรางวัลนั่นแหละ เออ นะ เห็นไหม มันก็ไหลฝั่งนี้ดิ ฝั่งนี้มันก็ไม่ไหลดิ ใช่ไหม เหลี่ยม ดู ดู โอ้โห ดูดจัด ดูแล้วตรงนี้ไม่ลงนะ อ่ะ มาละหนึ่ง นี่สีเหลืองนะ อ่ะ มาดูกัน เฮ้ย ตัวแพง เย็ดแค่พันสอง เอาเลยไง กำไรเฉย เอ้า สงสัยมันโดนด่าเยอะไปนะ เคว่ะ มีกำไรเฉยเจ็ดร้อยอ่ะ พอแล้วแหละ ผมว่าผมพอแล้ว มันเข้ายากเกินไปปะเมื่อกี้นี่โคตรฟุกเลยนะ อ่าได้สีฟ้ามาเป็นอะไรอ่ะ เปลี่ยนให้ เป็นฟิวเจอร์ที่ แย่ที่สุด อ่ะได้มาอยู่ได้สีเหลืองอยู่ โอเค สีเหลืองนี่วายใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ เปลี่ยนให้เหมือนกัน เมื่อกี้อันเมื่อกี้ ลองเบ็ดสูงขึ้นมานิดนึงนะ ยังนะ ยังได้อยู่นะเนี่ย สีเหลือง เปลี่ยนมาอีกสีว้า สีม่วง เอาดิ เอาสีเหลือง เอาสีม่วงก่อน วาย สวย free game ต้องมา free game ต้องมาจังหวะนี้ อืส โอเค ยังมีอยู่นิดนึงก็ยังดีนะทุกคน ตอนนี้มันสะสมให้อยู่นะ อือโอ้โห ตรงนี้ไม่ได้ หมดแล้ว หมดแล้ว จบกัน โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแบบนี้แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะ กับเงินนี่แหละ ผมไม่เอาไปไหนหรอก ขอปั่นต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ ก็ขอตัวลาแล้วกันครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบาย